ลุงเจพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ขึ้นเรือกันเลย แล้วทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะมาทำอาชีพตกหมึกอะครับ
มันชีวิตนี้มันอยู่แต่ทะเลมาแล้วอะ <laughs> มันไม่เคยไปทำอะไรอย่างอื่น ไปทำงานอย่างอื่นก็ไปไม่ได้ เพราะเรามันชอบชีวิต
อันนี้คือไฟที่ใช้ในการตกหมึกใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่อันนี้เราจะต้อง
ครับ ไฟที่ใช้ในการตกหมึกนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วย
ตอนตกหมึก นี่คือไอโยที่เราใช้ตกปลาหมึก ไอโยตัวนี้
เรียกว่า
เราไม่ต้องใช้เหยื่อ
อ๋อครับ คือใช้อย่างนี้แล้วแบบตกได้เลยเหรือครับหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ตกได้เลยเพราะว่าเราจะต้องกระตุกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆใช่ใช่
ครับ ตลอดเวลา แล้วหมึกมันก็จะมากินเองใช่ไหมครับ
ใช่มันเดี๋ยวลุงก็จะสอนวิธีตก ว่าตกยังไงเพราะมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเราต้องตกหมึกหน้าดิน
อ๋อ
ตกหมึกหน้าดินคือว่า
คือ
สมมุติอันนี้เป็นพื้นดินเราจะต้องให้โยตัวเนี้ยให้อยู่ระดับนี้
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าตกหมึกหน้าดิน
ครับ
พอดึกมากประมาณหมึกเข้ามาเยอะๆเราก็จะตกระดับกลางน้ำ
อืมครับ นี่คือเทคนิคของการตกหมึกใช่ไหมครับ
ใช่ บางคนก็ มาอยู่อย่างเงี้ยคืนหนึ่งนอนอยู่ปลามั่งอะไรมั่งมาม่ามั่งบางทีเข้าฝั่งไม่ได้อย่างเงี้ย นอนกลางทะเลกินกลางทะเล นี่ก็หนวดซื้อกล้วยมาแขวนไว้กล้วย
ตอนนี้เราก็ได้ปลาหมึกแล้วนะครับปลาหมึกเป็นๆยังดิ้นอยู่เลย
นี่เขาเรียกว่าหมึกหลอด
อ๋ออันนี้คือหมึกหลอดนะครับ
หมึกหลอดใช่
คุณผู้ชมครับ มันน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย ดูดิ ตัวลื่นมากเลยครับลักษณะของตัวเขาจะเป็นยาวๆคล้ายๆหลอดใช่ไหมครับ
ใช่
คนถึงเรียกว่าหมึกหลอดครับ
หมึกหลอด เดี๋ยวเราตกได้เราก็จะใส่ห้องไว้ ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องปลาเป็น
อ๋อ
ตรงนี้นะ
แล้วพอตกได้เราก็จะมาที่
ใช่
ตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกห้องเป็นใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ใช่
โอ้โห
ครับใส่ไว้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปตกหมึกให้ได้ตัวใหญ่มากกว่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป